สวัสดีครับวันนี้แอดมินก็จะมารีวิวถุงนิ้วรุ่นใหม่ของ Flydigi นะครับ เป็นรุ่น P1 Lite นะครับ ก็ ก่อนหน้านี้ก็จะมีรุ่น P1 ออกมานะครับ ตอนนี้เขาทำรุ่น Lite มานะครับ ก็ราคาไม่แพงนะครับ 139 บาทเท่านั้นนะครับ ก็เดี๋ยววันนี้เรามาดูกันนะครับว่าในกล่องจะมีอะไรบ้างนะครับ ถุงนิ้วจะอยู่ในแคตตาล็อกนะฮะ อันนี้จะเป็นแคตตาล็อกของเขานะครับ ว่าเขามีสินค้าอะไรบ้างนะครับ เปิดมาเจออย่างนี้นะครับ ก็ รูปทรงหน้าตาจะแปลกหน่อยนะครับ ผมก็ อธิบายก่อนเลยนะครับว่า เขาจะพลิกด้านมาให้เรานะครับ ถามว่าทำไมต้องพลิกด้านมาให้เราก็คือตรงเนี้ยมันจะเป็นยางนะครับ แล้วก็ติดฟิล์มมาด้วยนะครับกันรอย ก่อนอื่นเลยนะครับ ก็ให้เราแกะฟิล์มตรงนี้ออกนะครับ ทั้งสองข้างเลยนะครับ แล้วก็มันจะมีฟิล์มที่ตัว ถุงนิ้วด้วยนะครับ ก็ให้แกะออกเลยนะครับ แบบนี้นะฮะ ก็เรียกว่าเป็นฟิล์มกันรอยนะครับ กันรอยรอบด้านนะครับ ค่อนข้าง แพ็คมาดีนะครับ เพราะว่า ใส่ใจทุ กรายละเอียดนะครับ แม้จะเป็นรุ่นแค่ราคา 139 บาทนะครับทีนี้เราจะได้ถุงนิ้วแบบนี้นะครับส่วนวิธีพลิกด้านนะครับ ก็ให้เราพยายามกลับด้านนะครับ ของถุงนิ้วนะครับ เพราะว่าเราต้องใช้อีกด้านหนึ่งนะครับ กลับอย่างนี้นะครับ เหมือนถุงเท้านะครับประมาณนี้นะครับ สุดประมาณนี้เราก็หาตัว ดินสอหรือ ปากกานะครับ มาดันมันหน่อยนะครับ ให้มัน มาแล้วเราก็ค่อยๆดึงนะครับ พอเรากลับด้านเรียบร้อยนะครับ ก็ สวมเข้าไปนะเดี๋ยววิธีสวมเนี่ย ก็ไม่ยากนะครับ ของรุ่น P1 Lite ก็จะมีหูให้ดึงนะครับ นิดเดียวจริงๆนะฮะ ก็ช่วยดึงได้นะครับ นี่นะครับ แล้วก็สังเกตยางนะครับ ยางที่ผมบอกเมื่อต้นคลิปนะครับ คือมันจะบล็อกอยู่ที่นิ้วโป้งเราตรง สันนิ้วโป้งตรงนี้นะฮะโค้งๆนี่ครับทำให้เราเวลาทัชสกรีนอย่างเงี้ยนะฮะ นี่ครับทัชสกรีนนะฮะ อย่างนี้นะครับ ทำให้ตรงเนี้ยมันหนืดนะฮะทำให้ข้างล่างไม่ขยับนะครับทำให้เราทัชสกรีนได้แม่นขึ้นนะครับ ค่อนข้าง ดีเลยครับ เพราะว่ารุ่นก่อนๆหน้าจะไม่มีนะครับ แล้ววันนี้ผมก็จะมีรุ่นพี่อย่าง P1 ที่ออกมาก่อนหน้านี้นะครับ ก็เดี๋ยวผมจะ ใส่ให้ดูนะครับ ของ P1 เนี่ยข้อดีของเขาเลยนะครับ ก็คือเขาจะมีหูเล็กๆเนี่ยครับ หน้าตาประหลาดหน่อยก็คือสำหรับดึงนะฮะสำหรับคนที่ใส่ยากๆเนี่ยครับ ก็สามารถดึงได้เลยนะฮะเดี๋ยวดูนะครับ นะครับ ดึงหูฮะ ดึงหูเข้าไป จับหูแล้วก็ดึงเข้าไปนะฮะแล้วก็จัดระเบียบนิ้วเรานะฮะ มานี้ฮะค่อนข้างใส่ง่ายกว่ารุ่น P1 Lite เยอะเลยนะฮะ ตรงนี้เราก็จัดระเบียบนิ้วโป้งให้มันดีนะฮะ ก็คือจับเยอะกว่ารุ่น P1 Lite ด้วยซ้ำนะฮะเพราะว่า มันไม่มีตัวแถบยางตรงนี้นะฮะที่บล็อกความหนืดของเรานะครับโอเคเมื่อใส่เข้ามาแล้วนะครับก็สังเกตงานด้านนอกก่อนเลยนะครับโลโก้นะครับของรุ่น Lite นะครับก็จะมีความถี่มากกว่าแล้วก็สีก็จะเป็นแบบเทาสว่างนะฮะอันนี้จะเป็นแบบเทา มืดเลยนะแล้วก็สกรีนโลโก้ก็ค่อนข้างใหญ่กว่านะครับ ส่วนเนื้องานนะครับ เรียกได้ว่าเหมือนกันเลยนะฮะ คือสัมผัสตรงนี้ก็จะเป็น silver coat นะฮะเป็นแท็บนำไฟฟ้านะครับมันนำไฟฟ้าได้ดีกว่านิ้วมือเราแน่นอนนะฮะ แล้วก็มาดูการเก็บงานฮะเดี๋ยวผมจะให้ดูรุ่น P1 ก่อน การเก็บงานของ P1 นะฮะสังเกตตะเข็บนะฮะ มันจะเป็นการเย็บแบบตะเข็บแบบ ด้านนอกนะฮะค่อนข้างออกมาเยอะพอสมควรนะครับแล้วก็ประจบที่หูดึงนะฮะตรงนี้นะฮะ อันนี้คือรุ่น P1 นะครับ แล้วก็รุ่น P1 Lite นะฮะที่ออกมาข้างหลังนะครับเหมือนเขาจะเก็บงานได้ดีนะครับก็จะเป็นแบบตะเข็บ เย็บเข้าไปด้านในนะครับค่อนข้างสวยไม่ออกมาเยอะนะฮะ เรียกได้ว่างานค่อนข้างโอเคเลยครับ ก็จะมีหูเล็กๆนิดเดียวตรงนี้นะฮะ ให้พอพยุงใส่นะครับพอใส่แล้วเนี่ยแอดมินรู้สึกว่าตัวของ P1 Lite จะมีความ รัดกว่ารุ่น P1 ครับรุ่น P1 จะก็ใส่สบายหน่อยนะครับเพราะว่าดูจากขนาดแล้วค่อนข้างใหญ่แล้วก็เนี่ย อันนี้ความรู้สึกของแอดมินเลยนะฮะก็คือตัวนี้ค่อนข้างรัดดีกว่านะฮะ เรียกได้ว่าตัวนี้อาจจะ เหมาะสำหรับคนที่จริงจังเกมนะครับก็ คือต้องแบบถัดแม่นอะไรเงี้ยแนะนำตัวนี้เลยสำหรับใครที่ ไม่ค่อยจริงจังอะไรเท่าไหร่พอเล่นได้หรืออะไรเงี้ยรุ่น P1 ก็ใช้ได้เหมือนกันนะครับแล้วก็รุ่น P1 เนี่ย เขาจะแถมกล่องนะครับก็จะเป็นกล่อง Flydigi นะครับเป็นกล่องใส่ ถุงนิ้วนะครับหรือจะไปใส่อะไรก็ได้แล้วแต่ สะดวกเลยนะฮะนี่นะ ส่วนรุ่น Lite นะครับจะไม่มีกล่องแถมมาให้นะครับสำหรับใครที่อยากได้กล่องก็แนะนำว่าซื้อรุ่น P1 นะครับราคา239 บาทส่วนรุ่น P1 Lite เนี่ยราคาเพียงแค่139 บาทเองครับคุณได้งานแบบ พรีเมียมมากๆนะฮะด้วยการเย็บนะครับแล้วก็โลโก้ที่ออกแบบมาด้านบนนะครับแล้วก็พื้นสำหรับ touch screen ข้างล่างนะครับค่อนข้าง ลื่นนะฮะเดี๋ยวผมจะ touch โทรศัพท์ให้ดูนะฮะ ยังไงถุงนิ้วก็จะ touch ได้ไวกว่า นิ้วมือเราอยู่แล้วนะครับไม่ว่ารุ่นอะไรนะฮะ ก็เดี๋ยวผมจะไปลองกันในเกมให้ดูคร่าวๆนะครับเกม Apex นะว่ามันลื่นขนาดไหนนะครับ โอเคครับเกมที่ผมจะลองก็คือ Apex นะครับเกม Apex Legends Mobile นะครับเกมที่แอปชอบเล่นนะครับตอนนี้ติดมากเลยครับ ดูนะครับ รุ่นทางซ้ายจะเป็นรุ่น P1 นะครับ โหดูนะครับค่อนข้างลื่นมากเลยนะฮะอันนี้ก็จะเป็นรุ่นทาง ขวาก็คือรุ่น P1 Lite นะครับก็ลื่นเหมือนกันเลยนะครับคือแยกไม่ออกเลยนะครับว่า มันต่างกันขนาดไหนนะครับ นี่นะ ลื่นมากนะครับ ความลื่นเนี่ยทั้งสองเนี่ยผมให้เท่ากันนะครับ เพราะว่าเนื้อผ้าก็แบบเดียวกันเลยนะครับ แล้วก็ทั้งสองรุ่นเนี่ยจะดีกว่ารุ่นอื่นๆนะครับ เช่น Feeler 4 Feeler 5 หรือรุ่นที่ออกมาก่อนหน้านี้นะครับ ก็คือมันทนทานกว่าถึง 3 เท่าเลยนะ อันนี้แอดใช้มานะครับ ก็สักพักหนึ่งก็ยังไม่เหี่ยวไม่ย่นไม่อะไรทั้งนั้นนะฮะ รุ่นนี้นะครับ อันนี้ confirm เลยนะครับ แล้วก็ราคาไม่แพงด้วยนะครับ ถ้าใครเลือกไม่ถูกอ่ะผมแนะนำเลยนะครับว่าเป็นรุ่น P1 Lite เลยนะครับ ดีมากนะครับ ลื่นมากเลยนะครับ โอเคนะครับ ก็ลองให้คร่าวๆนะครับว่ามันลื่นมากนะครับ ส่วนข้อดีเนี่ยของ P1 Lite เนี่ยที่ผมเชียร์เลยก็คือมันมียางกันลื่นตรงนี้นะครับ เขาจะโฆษณาตั้งแต่แกะกล่องมาเลยนะว่ามียางกันลื่นอยู่ตรงนี้นะอะไรเงี้ยครับ ส่วนรุ่น P1 นะครับออกมาก่อนหน้าเนื้อผ้าเดียวกันนะครับ แค่ไม่มียางกันลื่นตรงนี้นะครับ สังเกตได้ว่าเนี่ยผมขยับได้เห็นไหม เวลาถัดมันก็อาจจะแบบ หลุดนิดนึงนะครับสำหรับคนที่นิ้ว เล็กๆเนี่ย มันจะมีความเคลื่อนเยอะนะครับ ส่วนคนที่นิ้ว พอประมาณแล้วมียางกันลื่นมาช่วยเนี่ย มันไม่ขยับเลย มันค่อนข้างดีมากสำหรับคนที่ต้องกดนิ้วโป้งลงไปอย่างนี้นะฮะกดลงไปอย่างนี้นะ เนี่ยอย่างนี้นะฮะ ฉะนั้นก็ ถ้าผมเชียร์ก็อยากจะเชียร์รุ่น Lite นะฮะแต่อันนี้ก็แล้วแต่นะครับ บางคนก็อยาก ได้รุ่น P1 นะครับ เพราะว่ามีหูดึงนะฮะแล้วก็แถมกล่องด้วยกล่องเหล็กนะครับกล่องเหล็กอันนี้นะฮะ แถมแค่รุ่น P1 นะครับ ส่วนรุ่น Lite ไม่มีนะครับ โอเคนะครับ ก็สำหรับหลายคนที่ถามเข้ามานะครับว่าวิธีใช้งานกับถุงนิ้วได้นานๆนะครับทำยังไงนะครับ ก็คือรุ่นนี้มันทนทาน 3 เท่าก็จริงนะครับ มันทนมากเลยนะ คือมันไม่เหี่ยวมันไม่ค่อยยุ่ยเลย เรียกได้ว่าแบบมันดีมาก แต่ถ้าจะนำไปซักหรือนำอะไรเงี้ยสามารถทำได้นะ แต่ว่าพอเราซักเนี่ยก็ขยี้เบาๆก็พอนะครับ จุ่มน้ำ แล้วก็พยายามขยี้เบาๆ แล้วก็นำไปตาก พัดลมนะฮะห้ามตากแดดนะครับ ถ้าตากพัดลม ก็จะรักษาคุณภาพให้ถุงนิ้วใช้งานได้ไปยาวๆนะครับ ใช้งานได้ถึงเป็นปีเลยนะครับ ถ้าใช้ดีๆนะฮะ แค่เพียง 139 บาทเท่านั้นนะครับ ห้ามนำไปตากแดดนะครับ ถ้าตากแดดเนี่ยทางสี UV นะครับ มันจะทำลายตัว Silver Coat ตรงนี้นะครับทำให้ เนื้อผ้านะครับ มันมีความด้านขึ้นนะฮะทำให้สกรีนไม่ค่อยติดนะครับ ผมก็ สำหรับใครนะครับที่หาซื้อก็สามารถหาซื้อได้จากร้านตัวแทนจำหน่ายนะครับ ราคาเพียงนะครับ 139 บาทเท่านั้นนะครับสำหรับรุ่น P1 Lite นะครับ แล้วก็รุ่น P1 ธรรมดาราคา 239 แล้วก็แถมกล่องอันนี้ด้วยนะครับ ครับผมสำหรับวันนี้ก็ ลากันไปก่อน แล้วพบกันใหม่คลิปหน้านะครับ ขอบคุณครับ